สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนนิดนึงนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางนะคะ แนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวแข่นๆนะคะ แนวทางเข้านะคะ 8118 นะคะ ก็มานะคะ ส่วน 90 ก็หลุดไปนะคะ 22 ก็หลุดนะคะ เสียดายเนาะ สำหรับท่านใดนะคะที่อยากได้แนวทางนะคะ แนวทางธูปนะคะ แนวทางธูปน้องนะคะ น้องก็ให้เข้านะคะ ทั้งน้องทั้งตาไข่นะคะ เมื่อวานนะคะนี่ของเมื่อวานนะคะ แนวทางธูปฮานอยนะคะ แตก 3 ตัวเห็นไหมพี่น้อง 895 แล้วก็ 58 นะคะ แตก 2 นอยนะเห็นไหม ของเมื่อวานนะคะ เห็นไหมพี่น้อง 895 นะคะ แล้วก็ 58 นะคะ เป็นนอยพิเศษแล้วก็นอยปกตินะคะ เมื่อวานนะคะ แนวทางธูปของน้องนะคะ ส่วนตาไข่ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะคะ มาเหมือนกันเนาะ โอเคนะคะ อย่าลืมแอดไลน์กันเข้ามานะคะ รับรองใครเข้ามาแล้วนะคะ ได้ทุกคนนะคะแอดมินไม่ได้พูดเล่นนะคะ พี่น้องจ๋าลองดูนะคะ แอดกันเข้ามานะคะ SODASA นะคะ 8805 นะคะโอ้8805 นะคะ พี่น้อง 05 99 นะคะ เบาๆนะคะ ใครเข้ามารับรองนะคะ ได้ทุนพร้อมกำไรแน่นอนนะคะ ส่วนที่แอดมินบวกลบคูณหารให้นะคะเนาะแล้วก็เป็นแนวทางธูปนะคะ เข้าเต็มๆนะ แอดมินให้เด่นไปที่ 4 นะคะแอดมินก็จะรูด 4 นะคะ ก็จะมี 40 41 42 43 44 45 46 47 48 แล้วก็ 49 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะจะเป็น 49 46 43 41 แล้วก็จะเป็น 45 นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ฝากต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า